กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะผู้รู้ทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อวาริสาสังทองค่ะอายุ51ค่ะปัจจุบันเป็นพยาบาลจิตเวชโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้ก็เป็น จิตอาสาคบคุ้นสวนสองค่ะ วันนี้ก็จะขออนุญาตส่งการบ้านนะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสดๆเมื่อวานนี้เองค่ะ ก็คือเรื่องเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้ว่าเรายังไม่สามารถที่จะแบบ ทำจิตให้มันยอมรับหรือว่า ไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเมื่อวานตอนเที่ยงเนี่ย เขามี Shopee นะคะมาส่งของแล้วก็พอส่งเสร็จเขาก็โทรให้เราโอนเงินใช่ไหมคะ เราก็ได้เลขบัญชีเขากับชื่อธนาคาร พอเราโอนมันปรากฏว่าโอนไม่ได้ค่ะมันก็ บอกว่าเลขบัญชีผิด แต่ว่าเลขบัญชีเขาเนี่ยขึ้นต้นด้วย064เราก็มานึกเอาเองว่าเอ๊ะสงสัยน่าจะเป็นเบอร์พร้อมเพย์นะคะเราก็เลยกดไปเป็นพร้อมเพย์ พอกดไปเป็นพร้อมเพย์ปรากฏว่ามันโอนได้นะคะมันโอนได้เราก็เรียบร้อยไปสักพักหนึ่ง Shopee ผู้ชายนั้นก็โทรมาว่าโอนกันหรือยังเราก็บอกว่าโอนไปเรียบร้อยแล้วชื่อคนนี้คนนี้แล้วเขาก็บอกว่าอ้าวไม่ใช่นั่นไม่ใช่ชื่อผมเราก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมตอนน้อง ให้เบอร์มาให้เลขบัญชีมาทำไมน้องไม่บอกชื่อน้องล่ะเขาก็บอกว่า ผม อึกอักอึกอักไปแล้วก็บอกว่าทีหลังน้องก็ต้องบอกชื่อด้วยไม่ใช่บอกแต่เลขบัญชีกับ ชื่อแบงค์แล้วเนี่ยพี่ก็โอนผิดไปแล้ว ทีนี้เขาก็ เงียบไปนะคะเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราขอจัดการเรื่องโอนผิดก่อนนะ แล้วทีนี้ตัวเองก็โทรไป call center กรุงไทยนะคะเขาก็บอกว่าให้ไปแจ้งความให้ไปที่แบงก์กรุงไทยก็จัดการไปที่ โรงพักแล้วก็ไปที่ธนาคารนะคะทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดที่ธนาคารว่าใจเราเนี่ยคือมันไม่นิ่งนะคะคือมันอยากได้ดังใจหมายก็คือว่าฉันโอนเงินผิด คุณก็ต้องเอาเงินคืนมาให้ฉันให้ได้ประมาณนี้นะคะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงนะให้เขาเข้าใจว่าเราเนี่ยอยากให้เขาเนี่ยช่วยพนักงานเขาก็พูด บอกว่า ประมาณ1 เดือนนะคะถึงจะรู้ผลแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เขารับเงินคุณไปเนี่ยเขาจะ โอนให้คุณหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับตัวเขาตอนนั้นเราก็ดูจิตดูใจตัวเองเลยนะคะว่าเรารู้สึกโกรธมาก โกรธแล้วก็แบบรู้สึกถ้าเกิดว่าไม่ตอนนั้นไม่ได้ปิดแมสเนี่ยเขาคงจะเห็นหน้าเราแล้วว่าเราเนี่ยคงโกรธเขาแล้วเราก็ดูแต่ตาด้วยตาแข็งๆนะคะเราตอนนั้นก็คืออ่านใจตัวเองเลยว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกไม่พอใจพนักงานแล้วนะแล้วเขาก็บอกว่า 1 เดือนนะคะเราก็บอกว่าทำไมนานจังเลยเขาก็บอกว่าแล้วคุณจะทำไหมคะเราก็ตอบไปนะคะว่า ทำสิคะทำไมจะไม่ทำในเมื่อมาแล้วแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราพูดด้วยน้ำเสียงแบบนั้นไปเนี่ยทำไมเราไม่รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง แต่ตอนนั้นก็พยายามแบบว่ารู้จิตรู้กายรู้ใจนะคะว่าตอนนี้เรากำลังนั่งนะจิตเรากำลังแบบว่ารู้สึกตึงเครียดนะเราอย่าโกรธเขาสิ <laughs> ประมาณนี้นะคะแต่ก็ยังรู้สึกโกรธนะคะแล้วก็พอเสร็จทุกอย่างพนักงานก็ยกมือไหว้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเธอไหว้ฉันฉันจะไม่ไหว้เธอ <laughs> ยังมีการต่อต้านเขาอีกนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าพอตอนออกมาจากธนาคารมีความรู้สึกว่าวันนี้เรารู้สึกกิเลสมันชนะเลยแล้วก็เราแพ้กิเลสมากมากเลยนะคะวันนี้ก็เลยแบบกลับมาด้วยใจที่มีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เราจะต้องพัฒนาให้ เราเท่าทันกิเลสและต้องเอาชนะกิเลสให้ได้วันนี้คือคงเป็นบทเรียนที่ทำให้เรารู้สึกว่า ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปดั่งใจหมายแล้วก็เราก็นึกถึงบททบทวนธรรมนะคะว่า ถ้าหากว่า เราไม่เจอปัญหาเนี่ยเราก็คงไม่เก่งแล้วก็เหมือนในบททบทวนธรรมที่นึกได้บางอย่างที่อาจารย์ท่านเขียนไว้ก็คือว่าถ้าเราไม่มีอุปสรรคชีวิตราบรื่นไปหมดเนี่ยเราก็คงจะ คือมันไม่มีใช่ไหมคะก็เลยวัน เมื่อคืนก็เลยกลับมานั่งฟังใหม่แล้วก็ทบทวนตัวเองใหม่นะคะแล้วก็เลยวันนี้ก็เลยคิดว่า เมื่อวันก่อนนะคะก่อนมันรู้สึกจันทร์อังคารอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแบบ พี่น้องมาตั้งศีลใช่ไหมคะก็เลยตัวเองก็เลยตั้งศีลนะคะว่าเข้าพรรษานี้นะคะ จะขอตั้งศีลกับตัวเองเลยนะคะว่าจะพยายามแบบว่ารู้เท่าทันจิตใจตัวเองแล้วก็คิดก่อนพูดแล้วก็ คืออยู่กับจิตใจตัวเองให้มากแล้วก็พูดให้น้อยลง ให้แบบคือเรื่องอารมณ์จะพยายามควบคุมเรื่องของการพูดแล้วก็การควบคุมสติให้มากขึ้นค่ะแล้วก็ในการตั้งศีลอีกข้อหนึ่งในเรื่องของการกินนะคะเข้าพรรษานี้ก็คืออยากจะตั้งศีลว่าจะทานมื้อเดียวกับสองมื้อสลับกันนะคะ วันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าให้ทานมื้อเดียวทุกวันคงยังไม่สามารถขนาดนั้นก็เลยตั้งศีลว่าในเข้าพรรษานี้จะทานมื้อเดียว1 วันแล้วก็2 มื้อ1 วันสลับกันไปมาอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอส่งการบ้านเพียงแค่นี้ค่ะ ขอความกรุณาคุณรุชี้แนะด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะสำหรับการบ้านดีๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ย เริ่มต้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องมันจำนวนเงินเท่าไหร่คะที่ โอนไป
ไม่มากค่ะ319 บาทเอง
319 บาทนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่ตรงค่ะตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่จุดเริ่มต้นของการพิจารณาของเราเลยค่ะ ถ้า อย่างนี้มันมีกรณีแบบนี้ขึ้นใช่ไหมคะแล้วเราก็ คือการวางใจตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย ถ้าเรารู้เท่าทันว่านี่มันเป็นส่วนที่เราคิดว่าเราจะตามเอาแต่ถ้าเรามา ดูที่เป้าหมายว่ามันจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก่อนคิดสุดๆไปนะคะ คิดผลสุดๆไปว่า ถ้ามันไม่ได้เราจะทุกข์ใจไหม ตรงนี้ถ้าเราเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยถ้าเราพิจารณาไปสุดๆถ้ามันมีเราลงมือติดตามแล้วถ้ามันไม่ได้ ไม่ได้ก็ได้นะ ไม่ได้ก็ได้เราก็ไม่ทุกข์ใจเนี่ยถ้าเราประเมินแบบผล คือเราตั้งเป้าหมายแบบนี้แล้วเราก็ตรวจใจเราไปแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่าอะไรก็ตามนะที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราพิจารณาไปถึงสุดๆได้แล้วเนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันเป็นยังไงมันก็จะไม่ได้ความอยากของเรานะคะความอยากของเรามันจะไม่พุ่งไป มันต้องได้เท่านั้นมันต้องได้เท่านั้นใช่ไหม ตอนนี้ที่เราไปแสดงอารมณ์กับเขาออกมาเนี่ยพื้นฐานมันมาจากความอยากของเราค่ะ เราอยากได้เงินก้อนนั้นคืน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ถ้าเราจับตัวนี้ได้ว่าเราอยากได้เงินก้อนนั้นคืนแต่ทีนี้ ระหว่างทางมันคือกระบวนการที่จะทำ ถ้ามันมีอุปสรรคมาขวาง ที่ทำให้เกิดดังใจหมายของเราไม่ได้เนี่ย เราจะทุกข์ใจไหมเราจะวางใจได้ไหมถ้าเราพิจารณาตัวนี้ก่อนเนี่ย ตรงระหว่างขั้นตอนนั้นน่ะเราจะไม่อารมณ์ของเรามันจะไม่พุ่งไปที่เดียวค่ะ ตรงนั้นน่ะพอเราอยากได้ดังใจหมายของเราแต่เราไม่ได้เบรกตัวนี้ ใช่ไหมคะ พอข้อมูลมันมาในเชิงที่จะไม่ได้ ความอยากตัวนั้นพลังของความอยากตัวนั้นมันมากขึ้นมากขึ้นค่ะ มันเป็นความกลัวที่จะไม่ได้ มันแรงขึ้นมาอีกนะคะ อะไรที่ขวางอยู่น่ะมันเป็นอุปสรรคไปหมดมันไม่ได้ดังใจหมายไปหมดเรา จะมองอย่างมองพนักงานมองคำพูดของเขา มันจะมองไม่ได้มองไปตามความเป็นจริงของหน้าที่เขาที่เขาต้องพูดแบบนั้นนะ แต่เราจะเป็นว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ อย่างเงี้ยสิ่งที่เขาทำนั้นผิดหมดมันขวางมันเป็นอุปสรรคขวางความต้องการของเราไปหมดนะคะ
แต่ทีแรกนะคะคุณรู้ทีแรกทีแรกแต่ก็ เล่าไปให้พี่สาวฟังนะคะแล้วก็เขียนไปในไลน์ว่าเออถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดไม่ได้เขาไม่โอนเนี่ยเราก็ตั้งใจซะว่าทำบุญไปละกันวันนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชาทำบุญไปเสียดีกว่าเนาะ ตอนนั้นก็คิดอย่างนั้นด้วยนะคะแต่ว่า แสดงว่าเราเนี่ยก็แค่คิดคือมันแค่ผิวผิวผิวยังไม่ได้รู้สึกว่าถึงลึกลงไปในใจว่าเอาตั้งไว้ว่าเออไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คือตอนนั้นกลับมาจากธนาคารแล้วนะใช่ไหมคะเราก็กลับมาแล้วก็เขียนเล่าให้พี่สาวฟังแล้วก็เขียนบอกเขาไปว่าเออถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คงไม่เป็นไรนะคิดซะว่าทำบุญเป็นวันอาสาฬหบูชา แต่ในใจลึกๆเอาจริงๆเราก็ยังคิดว่า เออน่าจะได้คืนอะไรอย่างงี้
มันยังอยากได้อยู่ตัวพิจารณาตรงนี้ถ้าเราเอาเรื่องความเชื่อชัดในเรื่องกรรมมาพิจารณาค่ะ มันจะถูกตรงที่สุดเลยถ้าเราเชื่อชัดในเรื่องกรรมนะคะ มันคงมีคือวิบากดีร้ายที่เขาสังเคราะห์กันให้เราได้รับครั้งนี้เนี่ยก็คือการชดใช้ทุกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรามันเกิดจากวิบากดีร้ายเขาสังเคราะห์กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ๋อครั้งนี้ถ้าเราจะต้องชดใช้สิ่งนี้เราก็ยินดี มันจะยินดีมาได้เพราะว่านั่นคือเรากำลังได้ใช้หนี้ เราก็ไป เรามันมีเหตุปัจจัยเนี่ยคนที่เขา เป็นเจ้าของบัญชีนั้นน่ะเขาไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่ทีนี้ถ้าข้อมูลสื่อสารไปถึงเขาถ้าเขามีจิตที่ดี
ใช่ค่ะ
เขาก็คืนมานี่ก็คือมันก็เขาก็ไม่ได้มีวิบากใช่ไหม แต่ว่าถ้าเขารู้แล้วเขาไม่คืนเขาก็มีกิเลสมาทำให้เขาสร้างวิบากกับเรา ใช่ไหมนี่อันนี้นี่ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นดังนั้นอ่ะตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดยังไงกับปลายทางเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าขั้นตอนเราไปทำนี่เราก็ไปดำเนินการได้มันก็คือทำกรรมใหม่ของเรานั่นแหละ มัน
ค่ะ
พูดไปที่เขาแล้วถ้าเขาไม่คืนนี่เขาก็มีวิบากนะ
อ๋อแต่ว่า
ถ้าเขาค่ะ
ขอโทษค่ะแต่ว่ามีต่ออีกนะคะก็คือว่าหลังจากที่เรากลับออกมาจากแบงค์นะคะเราก็นึกในใจว่า เออทำไมตอนนั้นตำรวจก็ถามเหมือนกันว่าทำไมไม่โทรหาคนที่เราเจ้าของบัญชีเพราะว่าเลขบัญชีกับเบอร์โทรเนี่ยก็คือแบบคืออันเดียวกันเลยเลขบัญชีกับเบอร์โทร
ค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจโทรหาเขาแล้วก็เราก็นึกในใจก่อนโทรนะคะคุณรู้ว่าเอ๊ะเขาจะคิดว่าเราเป็น call center มิจฉาชีพหรือเปล่า <laughs> เราก็เลยคิดว่า
อืม
เดี๋ยวเราจะต้องพูดสไตล์ที่ประมาณว่าเป็นกันเองแล้วก็พูดแบบเออเหมือนกับฉันเป็นเพื่อนเธอเธอเป็นเพื่อนฉันแล้วก็ ยกหูโทรหาเขานะคะแล้วก็สวัสดีแนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรอยู่ที่นี่น้องชื่ออันนี้อยู่ที่ไหนคือคุยกันไปสักพักหนึ่งก็บอกว่าน้องเมื่อกี้เนี่ยพี่โอนเงินผิดไปเท่านี้เท่านี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็มาบอกว่าเอ้าจริงเหรอพี่งั้นเดี๋ยวผมโอนคืนให้แล้วเดี๋ยวผมเสร็จงานก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราวางหูเสร็จปุ๊บตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกว่า เออแล้วทำไมเราไม่โทรตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยแล้วทำไมเราไม่แก้ปัญหาตั้งแต่แรกแต่ว่าคือที่ไม่ทำตั้งแต่ตอนแรกที่ว่าจะโทรหาเขาก็เพราะว่า คิดว่าตอนนี้แก๊งมิจฉาชีพ call center คือมันเยอะมากนะคะ <laughs> เราก็คิดว่าเอ๊ะเราควรจะทำให้ถูกหลักการถูกแบบว่าวิธีการที่มันถูกต้องการโอนเงินผิดว่าเออต้องไปธนาคารไปแบงก์อะไรอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราโทรไปเนี่ยเขาจะหาว่าเราเป็นมิจฉาชีพไหมแต่สุดท้ายเราก็คิดว่า พอออกมาจากแบงค์ใช่ไหมคะแล้วก็เจอคุณตำรวจอะไรเสร็จเราก็เลยตัดสินใจโทรนะคะเพราะว่า แบงก์ก็บอกว่าเออเป็นเดือนนะกว่าจะได้คืนนู่นนี่นั่นเราก็เลยคิด ใหม่ไงคะว่าเออเมื่อกี้ก็เลยยังเล่าไม่ทันจบค่ะว่าสุดท้ายเนี่ยพอเราโทรหาเขาแล้วก็คุยกับเขาด้วยน้ำเสียงที่แบบว่า
อืม
เป็นกันเองคือถ้าเป็นน้ำเสียงพวก call center มิจฉาชีพเนี่ยมันจะเป็นน้ำเสียงที่แบบ ราบเรียบทื่อๆอย่างนี้นะ <laughs> เราก็เลยแค่เดี๋ยวเราลองโทรหาเขาให้เป็นแบบว่าน้ำเสียงที่แบบ คนที่เหมือนกับว่าเออเป็นเพื่อนกันรู้จักกันอะไรอย่างนี้นะคะคุณรู้แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมคืนให้นะโอ้ไม่ต้องกังวลใจเพราะพี่ไม่ต้องไปแจ้งตำรวจเลยเดี๋ยวผมคืนให้ผมเลิกงานเสร็จเดี๋ยวผมโอนให้เลยครับแล้วก็ คือรู้สึกว่าโล่งใจมากๆลูกค้านี้ก็เลยเขาก็โอนกลับมาให้ค่ะตอนสองทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะแต่อย่างน้อยๆนะคะก็เป็นเรื่องที่มาทดสอบให้อาวริสาได้เห็นกิเลสของตัวเองค่ะมันไม่มีอะไรบังเอิญหรอกนะคะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่ให้อาวริสาได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิเลสตัวนี้ค่ะตัวความ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ดั่งใจมันพอความอยากเนาะความอยากมันเข้ามาความกลัวกังวลมันเกิดขึ้นใช่ไหมคะมันก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำให้เราไม่เห็นความจริงตามความเป็นจริงมันก็เลยไปทำในเรื่องที่ยุ่งยากกว่าเดิมอีกนะคิดว่าจะให้มันง่ายแหละแต่มันยากกว่าเดิม <laughs> มันก็เลยคิดในเรื่องที่ง่ายๆไม่ออกนะคะเพราะว่าตอนนั้นมันมีวิบากกั้นอยู่ค่ะค่ะก็เป็นเรื่องของที่จะมาให้อาวริสาได้เรียนรู้ค่ะคุณรู้นิดหน่อยกลับมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ทดสอบเลยว่าตอนคือเรา ยังไม่สามารถที่จะคุมสติหรือว่าคุมอารมณ์รู้เท่าทันกิเลสยังต้องฝึกอีกเยอะอะไรอย่างนี้นะคะต้องขอบคุณเหตุการณ์นี้มากๆค่ะเมื่อวานที่ได้ทำให้ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเออยังมีความอยากยังมีความอยากได้ดั่งใจหมายยังแบบว่า ยังไม่ดียังต้องพัฒนายังต้องฝึกเรื่องนี้อีกมากๆค่ะ
ค่ะงั้นก็คุ้มแล้วนะคะกับเหตุการณ์ วันอาสาฬหบูชาใช่ไหม ก็คุ้มแล้วแหละที่เราได้โจทย์ที่ดีแล้วเราก็ได้ประเมิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงคุณรู้เลยค่ะ
ค่ะมันจะ โอเค เดี๋ยวดูก่อน
คุณรุ้นิดหน่อยบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่ทำให้ได้โจทย์ที่มีคุ้มค่าที่สุดในวันอาสาฬหบูชาด้วยนะคะถือว่าเป็นโจทย์ที่คุ้มค่าค่ะที่อาวริสาได้เห็นกิเลสตัวนี้นะคะค่ะ
สาธุค่ะ